เมนูที่เน่จะมาแกะสูตรวันนี้ค่ะ จะเป็นเมนู cocoa dalgona ค่ะ เหมือนเรากินช็อกโกแลตแบบยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ รสชาติดีมากอ่ะ เป็นเมนูที่น่าทำมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ เราจะมาแกะสูตรเมนูอร่อยๆกันอีกนะคะ เมนูที่เน่จะมาแกะสูตรวันนี้ค่ะ จะเป็นเมนูของร้านกาแฟอินทนิลนะคะ เน่ไปได้เมนูใหม่มาค่ะ ก็คือเป็นเมนู cocoa dalgona ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ3สูตรของ cocoa dalgona กันเลยนะคะ ก็คือเป็นเมนู latte cocoa dalgona Matcha cocoa dalgona แล้วก็ double cocoa dalgona กันค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ เรามาทำตัว cocoa dalgona กันก่อนนะคะ ค่ะสำหรับเวลาที่เราจะทำ cocoa dalgona นะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้อะค่ะ ก็จะมีแค่ผงโกโก้นะคะเนี่ยก็ใช้เป็นผงโกโก้ 100% นะคะ ของ Oriental Coffee เรานี่แหละ แล้วก็มีน้ำตาลทรายขาวค่ะ ธรรมดาเลยค่ะ ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มีน้ำร้อนค่ะ อัตราส่วนนะคะก็คือ1ต่อ1ต่อ1เลยค่ะ คือถ้าเราใส่โกโก้1ช้อน น้ำตาลทรายก็1ช้อน น้ำร้อนก็1ช้อนอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเน่จะทำเอาไว้ทีเดียว10สูตรเลยนะคะ เผื่อว่าจะได้เห็นเลยค่ะว่าเราสามารถที่จะทำแล้วก็เก็บเอาไว้ได้อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาใส่โกโก้นะคะที่10ช้อนค่ะ นี่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ10ช้อน โกโก้10ช้อน น้ำตาลทรายนะคะ ก็10ช้อนเหมือนกันค่ะ เอาช้อนขนาดเท่ากันเลยนะคะช้อนตวงนี้นะคะ10ช้อนค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำร้อนนะคะ10ช้อนเหมือนกันค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเน่เทลงมาก่อนนะคะ น้ำร้อน ตักเลยค่ะ10ช้อน เสร็จแล้วนะคะ ก็คนให้ละลายเข้ากันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะ เราก็ได้เป็นโกโก้นะคะ ที่ผสมกับน้ำตาลกับน้ำร้อนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำวิปครีมกันค่ะเน่ก็เตรียมทำวิปครีมเลยนะคะ ถังที่เราจะตีวิปครีมนะคะ ถ้าแช่เย็นได้จะดีมากเลยค่ะ อันนี้เน่ก็แช่เย็นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วางไปบนน้ำแข็งด้วย จะยิ่งทำให้เราตีง่ายขึ้นค่ะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะตีวิปครีมนะคะ ก็คือเราก็ใช้วิปปิ้งครีมเลยค่ะ ทีนี้วิปปิ้งครีมเนี่ยยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เนี่ยก็วันนี้เนี่ยใช้ของแมกโนเลียนะคะ สำหรับวิปปิ้งครีมค่ะ โกโก้เราใช้10ช้อนเนี่ยวิปปิ้งครีมเราก็จะใช้ที่10ออนเหมือนกันนะคะ สำหรับสูตรนะคะเนี่ยใช้เรียกว่าเราเป็น1 1 1 1 หมดเลยนะคะ ถ้าโกโก้ของเรา1ช้อน น้ำตาลทราย1ช้อน น้ำร้อน1ช้อน วิปปิ้งครีมของเราก็1ออนค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเน่มาเทเลยนะคะ เพราะเราก็เลยจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมอะค่ะที่10ออนค่ะ10ออน เสร็จแล้วค่ะ เราก็จัดการตีเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยแรงต่ำๆก่อนนะคะ เราจะตีจนวิปตั้งยอดนิดๆประมาณนี้นะคะ ก็คือได้วิปครีมที่เนียนแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นพอหลังจากนี้นะคะ เราก็จะเอาโกโก้ค่ะ ที่เราผสมกันเอาไว้แล้วเนี่ยนะคะ ค่อยๆเทลงไปค่ะ ทีนี้ในระหว่างที่เราเทเนี่ย เราก็ตีไปด้วยเลยนะคะ ค่อยๆเทช้าๆนะคะตีไปด้วยเลยค่ะ ผสมโกโก้เข้ากับวิปครีมนะคะเดี๋ยวนี้ก็ค่อยๆผสมนะคะ คนให้เข้ากันนะคะทีนี้นะคะ พอเราผสมเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะว่าเอามาเก็บใส่เหยือกเทไว้ได้เลยนะคะ เอาไว้สำหรับใช้งานได้เลยค่ะ โอเค พอเราทำในส่วนของดัลโกน่าโกโก้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทำเมนูกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นกันนะคะ เมนูแรกนะคะ ก็คือจะเป็นเมนู latte cocoa dalgona ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะทำกาแฟนะคะมาที่2ออนก่อนค่ะ กาแฟเราก็จะใช้เป็นกาแฟ2ช็อตนะคะ แล้วก็น้ำไหล2ทางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดึงกาแฟมา2ออนค่ะ โอเคค่ะ เราได้น้ำกาแฟ2ออนมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ latte cocoa dalgona นะคะ ส่วนผสมที่เราใช้ก็จะมีกาแฟค่ะ2ออนนะคะ แล้วก็มีนมผสมค่ะ นมผสมก็คือว่าถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ต้องการหวานมากนมผสมไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีนมสดรสจืดค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาผสมก่อนเลยนะคะ สมมุติว่าถ้าเราจะหวานแบบปกติอะค่ะ นมผสมเราจะใส่มาที่1ออนนะคะ เพราะว่าก็คือเดี๋ยวเราจะได้ความหวานจากตัวโกโก้ดัลโกน่ามาช่วยอยู่แล้วค่ะ เราจะไม่ได้ใส่หวานมากนะคะพอเป็นนมผสมที่1ออนนะคะ นั่นหมายความว่านมข้นหวานที่ 20 ml แล้วก็นมข้นจืดที่ 10 ml ค่ะ เนี่ยก็ใส่มานะคะ แล้วเราก็ใส่นมสดรสจืดค่ะ นมสดรสจืดเนี่ยใส่มาที่3ออนค่ะ 3ออนนะคะ เทเลย เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าหากว่าใครที่เอาเป็นแบบว่าไม่หวานเลยนะคะ เอาเป็นความหวานจากตัวโกโก้อย่างเดียวอะค่ะ ก็เป็นนมสดรสจืดอย่างเดียวเลยนะคะ ที่4ออนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำแข็งเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่กาแฟนะคะ2ออนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวโกโก้ดัลโกน่าของเราเนี่ยนะคะ มา top หน้าต่อเลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ง่ายมากๆ แล้วก็อาจจะมีความโรยผงโกโก้หน่อยก็ได้นะคะโรยผงโกโก้หน่อย ก็ปิดฝาเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนู latte cocoa dalgona นะคะ ทีนี้เมนูต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำเป็น Matcha cocoa dalgona กันบ้างค่ะสำหรับ Matcha cocoa dalgona นะคะ เราก็จะใส่น้ำร้อนนะคะที่2ออนค่ะ แล้วก็ผงมัทฉะค่ะที่2ช้อนนะคะ ผงมัทฉะเนี่ยก็ใช้เป็นมัทฉะของ Oriental Coffee เรานะคะ เป็นผงมัทฉะ 100% 2 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันค่ะ เข้ากันเสร็จแล้วค่ะ ก็เราจะใส่นมผสมนะคะที่ 1 ออนค่ะ ก็คือเรียกว่าหวานเอาแบบปกตินะคะ ถ้าใครอยากหวานมากหวานน้อยก็เพิ่มรสได้นะคะ เพราะฉะนั้นนมผสม 1 ออนนะคะ ก็คือจะเป็นนมข้นหวานนะคะที่ 20 ml ค่ะ แล้วก็นมข้นจืดค่ะที่ 10 ml ถ้าสังเกตนะคะ นั่นหมายความว่าตัวเบสที่เน่ใส่อะค่ะ จะหวานน้อยกว่าเมนูปกติอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ความหวานจากตัวโกโก้ค่ะ มาผสมนะคะ เสร็จแล้วเน่ก็คือจะใส่นมสดนะคะ ลงมาจนครบ 6 ออนค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเราจะใช้หวานมากหรือหวานน้อยอะค่ะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ มัทฉะกับ นมผสมแล้วก็นมสดของเราอะค่ะ ก็จะมาจบที่ 6 ออนนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ เอาน้ำแข็งใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะเอา cocoa dalgona ของเราเนี่ยค่ะ นี่ top บนเลยค่ะ ก็ใส่มากใส่น้อยก็เอาที่เราชอบกันได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็โรยผงโกโก้นิดนึง เหมือนเดิม หรือเราอาจจะโรยเป็นแบบเป็น nut เป็นถั่วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ปิดฝาได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูมัทฉะ cocoa dalgona นะคะ เมนูต่อไปค่ะที่เน่จะมาแชร์นะคะสำหรับเมนู cocoa dalgona นะคะ ก็คือจะเป็นเมนู double cocoa dalgona นะคะ double cocoa dalgona นะคะ ก็คือข้างล่างของเราจะเป็นโกโก้นั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเราสามารถใช้เป็นโกโก้ผสมเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าทีนี้เราจะมาทำเป็นสูตรให้ดูค่ะว่าถ้าเราจะเอาเป็นแบบให้มันไม่หวานมาก เราก็ใส่เป็นน้ำร้อนนะคะเน่ใช้ที่ 4 ออนค่ะ เสร็จแล้วใส่ผงโกโก้นะคะ 1 ช้อนค่ะ พูนๆหน่อยค่ะ ได้เข้มข้น แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ พอคนเข้ากันดีแล้วค่ะ นมผสมนะคะ เราจะใส่แค่ออนครึ่งค่ะ ก็คือเป็นนมข้นหวาน 1 ออน นมข้นจืดครึ่งออนนะคะ นี่ก็ผสมมาเลยค่ะ 1 ออนครึ่งนมข้นหวานข้นจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ก็คือใช้ที่เราชอบได้เลยค่ะ แค่นี้ค่ะเรียบร้อยละสำหรับเป็นเมนูโกโก้นะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่ก็เทโกโก้ลงไปเลยนะคะเทเลย แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ top หน้าด้วย cocoa dalgona ของเรานะคะ top หน้า เรียบร้อยค่ะ เป็นไงบ้างคะ น่าทานไหม โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ 3 สูตร 3 เมนูค่ะ จาก cocoa dalgona นะคะ อันนี้เราสามารถเก็บแช่เย็นเอาไว้ได้เลยนะคะ ก็คือสูตรนี้เนี่ยเนว่าก็เก็บประมาณ 3-4 วันนะคะ เก็บเอาไว้ได้เลย เอามาสำหรับเวลาลูกค้าสั่ง เราก็ทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่าแต่ละแก้วเนี่ยอร่อยยังไง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชิมกันนะคะ ขออนุญาตตักตัว cocoa dalgona ข้างบนชิมก่อนนะ ดีมาก เหมือนเรากินช็อกโกแลตแบบยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ ทีนี้ ข้างล่างนมเราหวานนะคะ พอเราดูดมาเนี่ยก็คือก็จะได้เป็นนมหวานๆมีความหอมกาแฟลงมาแล้ว แล้วก็ มีความได้กลิ่นโกโก้ขึ้นมาด้วยค่ะ อร่อยอ่ะ อุ้ยชอบอ่ะ ดีมาก จริงจะบอกว่าเมนูนี้เนี่ย เป็นเมนูที่น่าทำมากเลยนะคะ ง่ายแล้วก็อร่อย กินอะไรอึกเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูมัทฉะกันบ้างค่ะ มัทฉะดีมากอ่ะ คือไม่หวานมากนะคะ สูตรนี้เพราะว่าบอกแล้วว่ามัทฉะคือเรามีความลดความหวานจากสูตรปกติหน่อยนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีความแบบว่าได้ความหวานจากตัวโกโก้เนี่ยค่ะ หรือช็อกโกแลตที่อยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ มากินด้วย อร่อย ดีอ่ะ อันนี้ double cocoa อร่อยหมดเลยอ่ะ ก็สำหรับเมนูนะคะ cocoa dalgona ค่ะเนี่ยก็มาแชร์ให้นะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ ต้องบอกว่าเนี่ยมาแกะสูตรนะคะ จากเมนูใหม่นะคะ ของกาแฟอินทนิลนะคะ มาแกะสูตรให้ดูค่ะ เพราะว่าดูแล้วน่าทานมาก แล้วนี่ก็ซื้อมาทานเรียบร้อยแล้ว แล้วนี่ก็เลยมาแกะสูตรให้นะคะ เพราะฉะนั้นไปลองทำกันดูค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ แล้วก็จะได้มีเมนูใหม่ๆนะคะ ลองทำทานที่บ้านหรือว่าลองทำขายที่ร้านกันดูค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนี่ยมาแชร์ให้เราถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ หรือว่าอยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมยินดีมากๆค่ะ อยากจะให้เนี่ยมาแชร์ความรู้เรื่องอะไร หรือว่ามีคำถามอะไรก็ฝากเข้ามาได้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ แล้วก็เดี๋ยว cocoa dalgona นะคะ ยังมีเหลืออยู่อีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเน่จะมาทำเมนูใหม่ๆให้อีกนะคะ ลองติดตามกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กันไว้นะคะ กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ วันนี้กับ 3 cocoa dalgona ค่ะ ลาเต้ มัทฉะ แล้วก็ดับเบิ้ลโกโก้ค่ะ ก็ไปลองทำกันดูได้เลยค่ะ อร่อยมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ